สวัสดีครับทุกคนครับผมพ้อกันอีกแล้วกับคลิปนี้นะครับ นี่เลยครับจะพามาเบิ่งตัวตึงเลยนะครับในช่วงนี้ ยารีสครอสครับผมทุกคน รถตัวนี้เป็น SUV นะครับ ห้าที่นั่งครับทุกคนครับผมตีตัวที่เขาเห็นอยู่นี่เป็นตัว Luxury นะครับ Premium Luxury นะครับยารีสครอสจะเป็นเครื่องของไฮบริดนะครับ เครื่อง1,500ครับผมทุกคนครับผมเครื่อง1,500ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 26.3 กิโลลิตรแบบ นะครับ ถือว่าขับในเมืองเดินทางไกลนี่ประหยัด save น้ำมันเฮาบักคักเลยครับทุกคนครับผม นี่ภาพบางหน้าตาครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับสีขาวมุกหลังคาดำเห็นไหมครับทุกคน เท่นะครับสีมุกไอ้สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ นี่ตัว Luxury นะครับผม ราคาค่าตัวเขาอยู่ส่ำไหนนะครับ ราคาค่าตัวของสีขาวมุกหลังคาดำอยู่ที่ประมาณ 911,000 ครับทุกคนครับผม บอกเลยว่าตัวนี้ออปชั่นเต็มนะครับผม รถที่ทุกคน ตามหานะครับช่วงหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังรอคิวนานนะครับทุกคนครับเนี่ยตัวนี้นะครับผม เป็นหยังมันจึงแบบ ทุกคนแบบ ต้องการนะครับรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งแล้วครับ ตัว อันดับแรกเลยนะครับผมเป็นขอบล้อนะครับ เนี่ยโครเมียมนะครับ two-tone นะครับ ขอบล้อของตัว Luxury นี่เป็นขอบ 18 ครับทุกคนครับผมเบิ่งนะครับ ปีนทองนะครับ 215/55 R18 นะครับทุกคน นี่เลยครับผม ได้ซุ้มล้อสีดำครับ สัญลักษณ์ของตัว HEV ก็คือพวกไฮบริดนะครับ นี่ทุกคน ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ แก้ว ไล่นะครับไฟหน้านี่แบบขอบไฟหน้านี่ก็โอเคนะครับสวย ได้ตัดหมอกมีเซ็นเซอร์ด้วยพูดแล้วครับ นั่น กระจังหน้าครับผมด้านหน้า ตัวนี้เป็นรถกำลังส่งมอบนะครับมีป้ายแดงนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ รีวิวให้ทุกคนได้เบิ้งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เตือนก่อนการชนนะครับ เป็นกล้อง เซ็นเซอร์ กล้องรอบคันนะครับตัวนี้เดี๋ยวครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมมีตีฝั่งนี้ครับผม เป็นไงครับมุมข้างหน้านะครับตัดลงมาแบบนี้ สวยครับผม ก็แปลกใจนะครับที่ทุกคนถามหานะครับผม เดี๋ยวเอามาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ทุกคนให้เห็นจากกล้องนะครับ กล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้ครับ360 องศานะครับ มีตรงเตือนนะครับ แซงนะครับถ้าแซงด้านซ้ายด้านขวามันก็จะเตือนนะครับตัวนี้มีครบเลยครับทุกคน นี่ keyless นะครับผมล็อกประตู อันนี้โตโยต้าแถมให้ Kevlar นะครับเนี่ยเบื้องด้านในครับทุกคน เห็นไหมครับ ข้างๆเขาจะสลับนะครับ เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับผมเทาอ่อนๆนี่ นะ เบาะนะครับบัดนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับผม มีรูเล็กๆตรงกลางเป็นช่องระบายอากาศนะครับ เบาะหนัง two-tone แบบนี้เลยครับผมออกเทาสลับครีมออกเทาอ่อนๆนี่แหละครับทุกคนครับ เห็นไหมครับ ลวดลายครับทุกคน มีนะครับ จอทัชสกรีน10 นิ้วเลยนะครับตัวนี้ใหญ่ครับผม10 ถึง 9นี่แหละครับผมใหญ่มากครับผม แอร์อัตโนมัติตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับผม เห็นไหมครับ มี wireless charge ด้วยนะครับผม wireless charge แอร์อัตโนมัติ control พวงมาลัยพวกนี้ครบเลยนี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะได้ ตัว Luxury เนี่ยครับผม จะได้กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับนี่กล้องเซ็นเซอร์นะครับ ไฟตัดแสงมาครับ โอ้เทครับผม มี moonroof นะครับผมว่าแมน moonroof ครับผมซันรูฟเงี้ยวไปฮอดพุ่นเลยครับทุกคน เองนะครับ อ้าวว้าวครับผม ชอบแล้วครับผมกล้าค่าเบาๆครับ911,000นะครับ ถ้ามันได้หลังคาดำซื้อครับผมขาวมุกหลังคาดำแต่ถ้าเป็นสีทั่วไปธรรมดานะครับ สีทั่วไปธรรมดาจะอยู่ราคาประมาณ 899,000 ขายดีครับผมใส่ไงแล้วครับซัมโคโรลาคอร์สผลตัวนี้ครับ ไฟท้ายทุกคนครับ มา คุณ นี่ กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ เป็นไงครับผม คุณแล้ว ด้านท้ายสวยนะครับผมจะให้พังเบิ่งมิติฟังนี่ครับ นั่น เบิ่งด้านไก่ครับผม ท้ายสวยปะครับ ผมว่าทุกคนเนี่ย น่าจะแต่ว่าทุกคนนี่น่าจะถูกใจนะครับมีสัญลักษณ์ เหมือนด้านหน้านะครับ ไฟท้าย คมเลยครับผม รับกับด้านท้ายฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งฝั่งนี้ครับ เบิ้งสูมุมนะครับ มันชัดบ่เนี่ยเอาชัดอยู่แล้วครับ <laughs> ย่านบ่เห็นครับผม เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับ เบาะท้ายนะครับ อีกนี่ครับทุกคนสีนะครับโอเคดีเนาะ เอา แอร์หลังครับทุกคนครับผมแอร์หลังที่ชาร์จแบตนะครับ เนี่ยได้2ตัวเลยครับผม เป็น USB นะครับ USB คือไทซี่เดี๋ยวจะเบิ่งให้เบิ่งครับ เอ้ยมันคือมืดครับ มันมืดครับผมมองไม่เห็นเดี๋ยวนะ เอาว่าเป็นนางดอกมืดครับ อันนี้คือพรมนี่ก็จะแถมให้มาแบบนี้นะครับ เป็นยางเป็นพรมเป็นนิ่มๆนะครับเดี๋ยวเบื้องด้านหลังครับผมหลังตัวนี้จะเป็นเปิดไฟฟ้านะครับทุกคน เห็นนะกดปุ่มนะครับ ถอยออกมามันเสียงเตือนแล้วก็ถอยออกมา ได้เฉพาะตัวท็อปนะครับที่เป็นโช้คไฟฟ้าตัวนี้ครับประตูท้ายไฟฟ้า นี่ครับทุกคนครับผม เห็นไหมครับกว้างนะครับ บึ้ง นี่ ก็จะเป็นที่ปะลมยางอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ กล้องนี่ก็กล้องใส่ของร่องนะครับ คานตัวนี้ก็ขั้น กันกลิ่นนะครับ นี่ครับทุกคน เอามันขึ้นย่อยลงมาสิอ๋อต้องใส่เข้าไป เดี๋ยวครับ เอาเดี๋ยวจะมาแต่งให้เพิ่นครับผม โอ้ยเราใส่ไม่เป็นเดี๋ยวให้เพิ่นมาเฮ็ดเอานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเบื้องด้านหน้าครับผม มาดูด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าที่ดึงประตูอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ดึงได้นะครับอันนี้ก็ดึงได้อันนี้ก็ดึงได้พักออกไปดึงได้ครับ นี่ control auto นะครับ โอ้อุปกรณ์ได้หลายครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็ปรับไฟสูงต่ำได้ เบาะไฟฟ้าครับทุกคนครับนี่เบาะไฟฟ้านะครับ control พวงมาลัยนะครับนี่ โอ้ นะครับ โอเคป่ะครับ เบิ่งกล้องนี่กัน กล้องมี มันล็อกอันนี้ได้นะครับทุกคน นั่น เห็นไหมครับใส่แก้ว ว่ะเนาะด้านหน้าล่ะด้านหน้าก็มีครับผมเป็น2ที่ เอาครับ ได้โอเคครับผมเห็นปะ นั่นเวลาเขาพับเก็บกับพับได้นะครับ ดึงขึ้นมามันก็จะเก็บเลยทีนี้ก็ดึงขึ้นไป นั่นเพื่อก็จะเก็บแบบนี้ครับ โอ้แก้ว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 ครับ <laughs> อ๋อ นี่เลยครับผม เดี๋ยวดูด้าน กว้างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว Luxury ครับทุกคนครับผม ราคาค่าตัวเริ่มไป 911,000 ถ้าอยากได้ตัวนี้นะครับ ขาวมุกหลังคาดำนะครับผม นะครับยาริสครอสเครื่อง1,500นะครับไฮบริด ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 26.3 กิโลลิตรครับทุกคนครับ เนี่ยถ้าผู้อยากได้ครอบครองเป็นเจ้าของนะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะครับ ถือว่าฟังก์ชันเต็มนะครับ ฟังก์ชันเต็มเลย สวยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ถ้าจะฝากลิงก์นะครับ add ไลน์ไล่ลิงก์ไลน์ลิงก์โทษ ลิงก์ไลน์นะครับทุกคนครับผมไว้ใต้คลิปเด้อนะครับ ทุกคนไปอ่านรายละเอียดแล้วก็นะครับ ทักมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะตอบ ทุกรายละเอียดให้ คนที่สนใจนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับผม